สวัสดีครับ อยู่กับผมคิงด่องได้ข่าวว่าโค้ชพี่เท่งมา ตั้งแต่วันที่2เขารับกันไงอะ อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะรับของก่อน ผมเพิ่งโหลดกลับมาทุกคนผมยังงงๆอยู่ รับก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ปะ ผมเข้ามาเล่นนะ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ รับเพชรรัวๆรับเพชรรัวๆร้านค้าปะ เขารับโค้ชพี่เท่งตรงไหนวะ จามอีก เนี่ย นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาตรงไหนอ่ะ แป๊บนึงนะ เรื่องราวของทีมชาติ ซาลาตันแบ็คแฮมยุครุ่งโรจน์ เฮ้ย รับโค้ชพี่เท่งตรงไหนวะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โหลดผิดเกมปะเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยว ไฮไลท์ ตรงไหนอ่ะ แลกเปลี่ยน ร้านค้านี่เหรอวะ นี่เหรอ นี่ก็ไม่ใช่นะ เรื่องราวทีมชาตินี่ไม่ใช่ อันนี้ Black Friday โอ้เดี๋ยวสุ่มก่อน เนี่ย ตาอะไรอ่ะ ลีกแลกเปลี่ยน ผมลืมวิธีการทำไปหมดเลยอ่ะ ดูยังอยู่มือสมัครเล่นอยู่ เอาตรงไหนวะใครรู้บอกเม้นบอกหน่อยนะ สงสัยคลิปนี้จะได้สอบถามมาแล้วว่า เอาโค้ชพี่เท่งตรงไหน ไม่ก็ต้องไปดูใน YouTube คนอื่นละ <laughs> ยุครุ่งโรจน์ นี่หรอ โอ้โห ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคน เอาใน ลืมวิธีการไปหานักเตะด้วยอะ
Battle drums pound in our hearts, charging to fray, leave fear apart.
เขาซื้อนักเตะตรงไหนวะ ตลาด นี่ไงโอ้โห นี่ป่ะแถวนี้แหละ
A battlefield where legends birth, never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face
จอร์จเบสว่ะ ทุกคนอาจจะขัดใจ เฮ้ยทีมชาติ ประเทศไทย
Thunder rumbles distant, dark clouds loom.
อ้าว
Steel clashes, twilight echoes boom.
แล้วโค้ชพี่เท่งมีจริงไหมเนี่ย
Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never
กวาโบแมน
Battle drums pound in
หรือมันเล่นหรือในคอมมาแต่ในนี้ไม่มีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใน iPad ในโทรศัพท์อ่ะ ในโมบายไม่มี วายอดเลย อุตส่าห์กลับเข้ามาเล่นทุกคน ขอโทษเลย มันคือเป็นจังซีล่ะ โอเคทุกคน ยังไงก็ลองเม้นมาดูเผื่อผมไม่รู้
Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face comings wide.
Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.